ขุนเจืองธรรมิกราช เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงแสนยานุภาพทางด้านทหารมากที่สุด สามารถรวบรวมและเป็นใหญ่ 6 ประเทศในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขง ทรงมีพระนามใช้เรียกถึง 33 พระนาม พระองค์ทรงเป็นมหาราช จนชนชาติต่างๆอ้างพระองค์เป็นบรรพบุรุษของตนเอง พระองค์ทรงครองราชย์ขณะพระชนมายุ 37 พระชนษา ในยุคขุนเจือง ผู้ซึ่งเป็นนักรบของรัฐพะเยา เป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่ต่างไปจากขุนจอมธรรมผู้เป็นพระราชบิดา กล่าวคือพระองค์ทรงเป็นผู้มุ่งมั่นที่จะผนวกเอาดินแดนของอาณาจักรต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน โดยการขยายพระอำนาจไปสู่อาณาจักรต่างๆ ตั้งแต่อาณาจักรภูกามยาวหรือพะเยา อาณาจักรโยนกหรือหิริเงินยาง อาณาจักรล้านช้างหรือหลวงพระบาง อาณาจักรไดแหวดหรือแกว หรือปัจจุบันคือเวียดนามตอนเหนือเป็นต้น ดังนั้นพระองค์จึงคิดที่จะรวบรวมบ้านเมือง หรือมีเป้าหมายทางพระราชอำนาจ ที่มีจุดมุ่งหมายที่จะยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุด ทางการรวมตัวขึ้นเป็นรัฐ ขุนเจืองได้นำทัพไปปราบถึงลาว พม่าบางส่วน จีนตอนใต้ เวียดนามตอนเหนือ นับได้ว่าขุนเจืองธรรมิกราชพระองค์นี้ พระองค์ทรงมีกองทัพอันเกรียงไกร แม้จะไม่ปรากฏชื่อขุนศึกที่เด่นๆก็ตาม แต่กองทัพอันแข็งแกร่งอย่างนี้จึงต้องประกอบไปด้วย แม่ทัพนายกองที่มีความสามารถทั้งทางด้านการรบ สติปัญญาที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ มีความกล้าหาญชาญชัย มีความเข้มงวดกวดขัน และที่สำคัญคือความเด็ดขาด ขุนเจืองธรรมิกราช ได้ทรงฝึกฝนทางด้านศิลปศาสตร์ในแขนงต่างๆ นานานับประการ ทั้งวิชาการทหาร อันมีทั้งเชิงช้าง เชิงม้า เพลงอาวุธ เพลงหอก เพลงดาบ การปล้ำ เชิงมวย จนชำนาญใช้ได้คล่องแคล่ว และได้ศึกษาถึงวิชาการอื่นๆ อันได้แก่การฟ้อน ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ผังเมือง ชัยภูมิเมืองเป็นต้น ซึ่งการศึกษาศิลปวิทยาต่างๆ ดังที่กล่าวมานี้ พระองค์จึงได้แสดงออกถึงภาวะผู้นำ นั่นก็หมายความว่า พระองค์ได้เข้าไปสร้างหรือส่งเสริมกิจกรรมที่ไปมีอิทธิพลเหนือผู้อื่น เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นปฏิบัติตามอย่างเต็มใจ และบรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน ซึ่งปรากฏออกมาอย่างชัดเจน เมื่อพระองค์ได้16พระชนษาก็ได้เสด็จไปยังเชิงณเมืองน่าน บางตำนานกล่าวว่าเมืองพาน โดยการเสด็จไปคล้องช้าง กิตติศัพท์ในครั้งนั้นเจ้าผู้ครองเมืองจึงยอมยกธิดาชื่อจันทเทวี พร้อมช้าง100เชือก ให้กับขุนเจือง เมื่อพระองค์มีพระชนษาได้17ก็เสด็จไปเมืองแพร่ เจ้าผู้ครองนครพระนามว่า พญาภูมิหรือพรหมวังสะ เห็นเช่นนั้นจึงยกพระธิดาพระนามว่าแก้วกษัตรี พร้อมช้าง100เชือกอีก นับได้ว่าการเสด็จไปยังที่ต่างๆของขุนเจืองนั้น เป็นการแสดงถึง พระบรมเดชานุภาพ ที่ไม่ต้องรบ แต่สามารถที่จะโน้มน้าวพระราชหฤทัย ของเจ้าผู้ครองนครต่างๆให้มาเป็นสมัครพรรคพวก โดยการส่งมอบบรรณาการ เข้ามาสวามิภักดิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองรัฐน่าน และแพร่ซึ่งเป็นรัฐอิสระที่มีความสัมพันธ์กับรัฐสุโขทัยมากกว่าที่จะมีความผูกพันกับรัฐพะเยา เมื่อชนษาได้27เกิดศึกแก้วประชิดรัฐโยนก เหตุเพราะเวลานั้นขุนเงินสวรรคต ขุนชินจึงครองราชย์แทนพระราชบิดาสถานการณ์ตอนนั้น ไม่มั่นคงมากนัก ทำให้เมืองประเทศราชหรืออาณาจักรอื่นๆเห็นว่าเป็นโอกาส จึงกรีธาทัพเข้ามาตีเมืองศูนย์กลางรัฐ อย่างหิริเงินยาง ขุนชินจึงเรียกเหล่าเสนาอามาตย์เข้ามาปรึกษาเมื่อพระองค์ทรงปริวิตก และประเมินกำลังแล้วจะเสียเมืองแน่พระองค์จึงแสวงหาทางออกที่ดีที่สุด โดยได้ยกเหตุผลชี้แจงความจำเป็นต่างๆว่า จะเสียเมืองให้แก่คนอื่น สู้ยกให้หลานตัวเองคือขุนเจืองดีกว่า จึงได้ส่งหมื่นพิจิตร ไปแจ้งแก่ขุนเจืองณเมืองภูกามยาว พร้อมกับ ได้ให้สัญญาว่าบำเหน็จรางวัลโดยจะยกเมืองให้ครอบครอง อุปนิขิต แจ้งว่าท้าวกว่าและแองกว่ามีกองทัพที่มีกำลังพลมากถึง3 ล้านนาย และมีเสบียงที่สามารถอยู่สู้รบกับเมืองหิรัญเงินยาง ได้นานถึง3 ปี และกษัตริย์ผู้นำทัพแก้ว มุ่งจะเอาชนะอย่างเดียว ถึงกับลั่นสัจจะวาจาว่า ถ้าไม่สามารถตีเอาเมืองได้ จะไม่เสด็จกลับเมืองแก้ว ยิ่งทำให้ผู้นำรัฐอื่นๆต่างหวาดผวาและเกรงกลัวบารมีกันมาก แต่ขุนเจืองกลับมีใจฮึกเหิมอยากที่จะเข้าสู่สนามรบ และเป็นอีกเหตุผลหนึ่งจะใช้เป็นข้ออ้างในการรวบรวมรัฐต่างๆในภูมิภาคนี้ ให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน ในยุคขุนเจืองการเมืองการปกครองยังเป็นแบบนครรัฐ ยังไม่มีรัฐใดเป็นศูนย์กลาง ที่มีก็เป็นเพียงความสัมพันธ์เฉพาะตัวของกษัตริย์ เมื่อสิ้นรัชสมัย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำใหม่ เปลี่ยนเมืองศูนย์กลางใหม่ ทั้งนี้ กษัตริย์พระองค์ไหนมีความเข้มแข็งกว่ามีความสามารถมากกว่า ก็จะทำการปราบปรามใหม่อีกครั้งหนึ่ง จุดนี้เองขุนเจือง จึงมองเหตุการณ์แกว ประชิดเมืองหิริเงินยางเป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงฝีมือทางการทหาร ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน และพระองค์ มีเป้าหมายที่จะสร้างรัฐพะเยาให้เป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครองให้ได้การได้ช้างพานคำและคำทำนายที่ว่าจะสามารถปราบเมืองได้ครึ่งทวีปนั้น ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับทหารเป็นอย่างดี นับได้ว่าขุนเจืองทรงมีพฤติกรรมทางการเมืองระหว่างรัฐ คือการปราบปราม และรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่น โดยมีผู้นำคนเดียวกัน ภายใต้กฎระเบียบ อันเดียวกัน เพื่อความสงบ ประโยชน์และความผาสุกแก่ประชาชน ในภูมิภาคนี้ ขุนเจืองธรรมิกราช ทรงสวรรคตในสนามรบด้วยวัย 67 พระชนษาในต่างแดนทหารของพระองค์ ได้เข้าต่อสู้และแย่งพระศพ ได้แล้วนำกลับมาณเมืองหิริเงินยาง